สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel mabellethewitch นะคะ ในครั้งนี้ก็เป็น chapter ที่สามของเราแล้วนะ มีใครเห็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่ก็เป็นภาพที่แฟนคลับวาดให้นะคะ อ่า ไม่ใช่นะ แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นน้องโบนัสวาดให้นะคะ เป็น เป็นคนที่มีฝีมือดี แล้ว แล้วก็เลยจ้างให้เขาเนี่ยวาดภาพออกแบบตัวละครอวตารให้เรานะคะ สำหรับใครที่ต้องการภาพการ์ตูนสวยๆแบบนี้ หรืออยากจะให้น้องโบนัสเนี่ยออกแบบวาดภาพ character ให้คุณนะคะ เชิญเข้าไปดูผลงานของเขาได้ที่เพจนี้เลยนะคะ เราลงรายละเอียดไว้ให้แล้ว เอาล่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เนื่องจากเป็น chapter ที่สามของเราแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาเล่น pickacard กันค่ะ หัวข้อของเรานะคะมีชื่อว่า คุณจะได้รับโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเลือกไพ่กันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้จะแตกต่างออกไปจากทุกที เพราะว่าเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเทพนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของไพ่ทาโร่ทั้งสี่กองนี้ ทีมที่หนึ่งนะคะ เป็นเทพเฮอร์เมส ไพ่ Magician ทีมที่สองเป็นทีมเทพอพอลโลไพ่ The Sun และทีมที่สามเป็นเทพีอาธีนาไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ไพ่ทีมที่สี่เป็นเทพีไอซิส เป็นไพ่ The Star ค่ะ เลือกได้หรือยังคะ ถ้าใครเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ Magician เทพเฮอร์เมสนะคะ มาดูกันว่าเทพเฮอร์เมสเนี่ยจะนำข่าวสารอะไรมาบอกคุณ คุณจะได้โอกาสดีๆในเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกัน คุณได้ไพ่ Ace of Swords Four of Wands แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ โอ้โห สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ ไพ่ Ace of Swords นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ เป็นไพ่ความสำเร็จ เป็นไพ่แห่งชัยชนะที่ได้มาจากความรู้ ได้มาจากปัญญา ได้มาจากความสามารถพิเศษของคุณนะคะ ต้องบอกว่าผู้ที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะต่อสู้มาโดยตลอดนะ ต่อสู้มาเยอะมาก พยายามมากๆที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิต คือเรารู้สึกได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยพยายามต่อสู้พยายามดิ้นรนมามาก แล้วก็ไม่เคยที่จะละทิ้งความพยายามนี้เลย ต่อจากนี้นะคะ คุณจะได้จึงจะได้รับความช่วยเหลือ จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นได้ทั้งคนใกล้ชิดนะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนฝูงนะคะ คนใกล้ชิด เป็นเจ้านาย หรือว่าอาจจะเป็นคนรักก็ได้ หรือว่าเขาคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนมีจิตใจดีนะคะ เขาเนี่ยเคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อน แล้วเขาก็อยากจะเป็นฝ่ายให้บ้างนะ ไพ่ Four of Wands นะคะ หมายถึง การได้รับการสนับสนุนนะ จะเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ หรือแม้แต่การเงินด้วย Six of Pentacles ซึ่ง การช่วยเหลือในครั้งนี้ที่คุณได้รับเนี่ย มันจะช่วย ยกระดับชีวิตนะคะ ให้คุณเนี่ยดีขึ้น ให้คุณรู้สึกได้ถึงความมั่นคง รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วการที่เขาช่วยคุณเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเห็นความสามารถของคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความพยายามแล้วคุณเนี่ยสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ เขาอยากเห็นคุณไปได้ไกลนะคะไพ่ Eight of Swords นะคะ เป็นความฉลาดของคุณด้วยแหละ ที่รู้จัก present ตัวเองนะคะ คุณรู้จักแสดงความสามารถ ทำให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีความสามารถยังไง คุณอาจจะ present ตัวเองด้วยการพูดนะคะ การเขียน การเล่าเรื่อง การบรรยายนะ อ๋อเห็นไพ่สามใบมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ รู้สึกได้ว่า โอกาสที่คุณจะได้รับเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ โอกาสในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ การได้รับการอนุมัตินะคะ เหมือนเวลาที่คุณเนี่ย นำเสนออะไรไปอ่ะ สื่อสารอะไรไปแล้วเขาแบบ เขาตอบตกลงอ่ะ เขา say yes นะคะ ก็ลองไปจินตนาการดูนะว่า เขาจะ say yes เรื่องอะไร มีสิ่งใดที่คุณคาดหวังอยู่หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้นะ แล้วก็จะได้รับโอกาสในเรื่องของการเจรจาการต่อรองนะคะ พูดอะไรไปสื่อสารอะไรไปแล้วเนี่ย มีแนวโน้มที่จะได้รับผลดีตอบกลับมา เวลาไปคุยไปเคลียร์อะไรเนี่ย จะได้รับความร่วมมือหรือว่า ผลตอบรับที่ดีนะคะ รวมถึงผลตอบรับในเรื่องของการเงินด้วย ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่พิเศษกันนะคะ เป็นไพ่บทสรุปที่จะบอกว่าทำไมคุณถึงได้รับโอกาสนี้หรือว่าต่อจากนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจะบอกกับเราในไพ่ Oracle ชุด Kitsune Firefox นี้นะคะ คุณได้ไพ่อะไร Willing Entanglement เป็นไพ่ที่พูดถึงการยอมโดนผูกมัดนะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึง เอลฟ์คนนี้เนี่ยตั้งใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือต้นไม้ต้นนี้ ซึ่ง ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาช่วยคุณเนี่ย เขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือคุณจริงๆ ซึ่งคนคนนี้นะคะเขาอาจจะมีความผูกพันกับคุณมาก่อน ผูกพันกันทางใดทางหนึ่ง จะบอกว่าการที่คุณต่อสู้อะไรมาบ้าง คุณสู้อะไรมาบ้าง คนคนนี้เขาเห็นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ให้คุณได้ ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปจริงๆ แล้วต่อจากนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ คุณได้ไพ่ Sunlight After Darkness มาแล้วนะคะ แสงสว่าง หลังจากความมืดมิดนะคะ เราได้เห็นแสงสว่างแล้ว Sunlight After Darkness เนี่ย เป็นเหมือนแสงยามเช้านะคะ ซึ่งในทีแรกนะคะ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวว่ามันกำลังจะดีขึ้นนะ แต่ชีวิตคุณต่อจากนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสอะไรดีๆเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็แค่รู้สึกว่า โอเค ฉันได้รับโอกาสอะไรดีๆเข้ามา แล้วคุณก็ ปล่อยมันผ่านไปนะคะ มันก็อาจจะเป็นแค่ แดดบางๆที่ผ่านตัวคุณไปเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มัน มันดียังไง มันพิเศษยังไงนะคะ หรือมันหล่อเลี้ยงคุณยังไง มันช่วยเหลือคุณยังไงได้บ้าง แล้วคุณอะได้ตอบแทนเขากลับไปนะคะ ตอบแทนสิ่งดีๆเขากลับไป หรือว่าคุณได้สร้างเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากการที่คุณได้รับโอกาสนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่จะพาคุณเนี่ย ไปสู่หนทางอื่นๆได้อีกยาวไกลเลยแหละ Sunlight After Darkness นะคะ นี่ก็คือเรื่องของคุณค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ผู้ที่เลือกเทพเฮอร์เมสนะคะ ทีนี้ไปฟังไพ่กองที่สองกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกเทพอพอลโลนะคะ หรือผู้ที่เลือกไพ่ The Sun เรามาดูกันนะคะว่าโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะ คุณได้ Four of Wands นะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ Knave of Wands โอ้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ขอบอกว่า ดูแล้วเป็นอะไรที่น่ายินดีเหมือนกัน ไพ่ Four of Wands นะคะ บ่งบอกถึงงานเลี้ยงงานฉลองนะคะ จะต้องมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นแน่ๆเลย โอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ต่อจากเนี้ยจะทำให้คุณแฮปปี้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเคย คุณอาจจะเคยมีการรอคอย มีการรอคอยอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะคาดหวังและรอคอยว่า เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะมาอะไรแบบเนี้ย ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ บ่งบอกว่าต่อจากนี้เนี่ย คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ จะมีข่าวในเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามา หรือมีโอกาสนะคะที่จะได้งานใหม่ มีแนวโน้มจะได้งานใหม่ ซึ่ง Knave of Wands บ่งบอกว่า งานใหม่ที่คุณจะได้เนี่ย จะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องท้าทายนะคะ เป็นงานที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อน หรือว่างานเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังใหม่กับเรื่องนี้นะคะ หรือนะอาจจะมีโครงการที่คุณอะรู้สึกว่าอยากจะทำมานานแล้วนะคะ มีการลงมือมีการวางแผนมาสักพักแล้ว แต่ว่าที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะติดขัดนะคะ อาจจะเป็นช่วงโควิด แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มสักที แต่ทีนี้เนี่ยมันมีสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้ลงมือทำแล้วนะคะ อีกไม่นานนี้ เพราะว่า Ace of Pentacles กับ Knave of Wands เนี่ยบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีการเพิ่ม skill มีการเพิ่มทักษะอะไรใหม่ๆด้วย หรือบางคนนะคะ ไปทำงาน หรือไปเรียนในต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ย้ายไปทำงานในที่ไกลๆ ไกลจากที่เคยอยู่นะคะ ซึ่งการได้ย้ายในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายในชีวิตคุณมาก เพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นการที่คุณเนี่ยจะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ไปเจอคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็สังคมใหม่บ้านใหม่ที่คุณจะได้ไปอยู่เนี่ยนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นสังคมที่ดีนะ เพราะว่าอยู่กันเหมือนครอบครัวนะคะ รู้สึกว่าจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่น เหมือนได้อยู่บ้านนะคะ เป็นเหมือนคนในครอบครัว ไพ่ Four of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles บ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะ โอกาสที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิตเรานะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับตัวเองน่ะ ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตาม มันเป็นแค่สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ต้องบอกว่ามันมีสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับเส้นทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พิเศษให้คุณกันนะคะ เป็นไพ่บทสรุปที่จะบอกว่าทำไมคุณถึงได้รับโอกาสนี้ และต่อจากนี้นะคะชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจะบอกกับเราในไพ่ Oracle ใบนี้นะคะ คุณได้ไพ่อะไร The Golden Moment โอ้โห ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงจุดพีคในชีวิต เป็นโมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะจะมีความสุขมากนะ ช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรก็รู้สึกว่าราบรื่นนะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือ รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ง่ายนะ เหมือนกับว่าเราได้รับการเข้าข้างตลอดจากจักรวาลนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีความเป็นโมเมนต์นะคะ เป็นชั่วขณะหนึ่งของชีวิต เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงหนึ่งนะคะ ก็ตามกฎของความไม่เที่ยงอะเนาะ ก็เพราะว่าจักรวาลนะคะ รู้แล้วว่าคุณเนี่ยเคยทำอะไรมาไว้บ้าง เคยสั่งสมบุญ เคยทำความดีอะไรไว้บ้าง ประจวบเหมาะกับความพยายามของคุณนะคะ ความตั้งใจของคุณด้วย แล้วก็บุญที่คุณสั่งสมมาด้วย มันพอเหมาะพอเจาะกันพอดีที่คุณจะได้รับโอกาสนี้นะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเนี่ย และถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ตามนะคะ เพราะอย่างที่บอกเนาะ ยังมีสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้อยู่อีกมากนะคะ มันเป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นที่จะพาคุณเนี่ยไปสู่จุดที่ดีขึ้น ก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณจะขวนขวายโอกาสนี้จะตักตวงโอกาสนี้ยังไงนะคะ เมื่อเราได้รับโอกาสนี้เนี่ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่เทพอพอลโลหรือว่าไพ่เดอะซันชุดนี้นะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ Justice นะคะ ผู้ที่เลือกเทพีอาทีนา มาดูกันค่ะว่าโอกาสอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance ได้ The Empress นะคะ แล้วก็ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย ไพ่ Temperance นะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ต่อจากนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอเนี่ย มันจะช่วยฟื้นฟูชีวิตของคุณนะคะ ฟื้นฟูไปในทางที่ดีขึ้น เรารู้สึกได้ว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเจอเรื่องหนักๆมาก่อน คุณอาจจะเคยพบเจอเรื่องที่ผิดหวังนะคะ หรืออาจจะเจอเรื่องเครียดๆอะไรมา เจอมรสุมอะไรบางอย่างมา หรือบางคนนะคะ บางคนร้องไห้หนักมากเลย แต่ว่าต่อจากนี้นะคะ ไพ่ Empress กับ Knight of Cups เนี่ยบอกกับเราว่า มันจะมีสัญญาณดีๆนะคะ มีสัญญาณดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักค่ะ มันชัดเจนมากเลยนะ ที่จะเป็นเรื่องของความรัก หลังจากนี้นะคะ จะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนที่หลากหลายนะคะ มีการออกสังคมมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะอาจจะเก็บตัวหรือเป็นช่วงที่คุณเสียใจอ่ะ แล้วบางครั้งอาจจะปล่อยตัวเองโทรมนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยไพ่เอ็มเพชรบอกว่าคุณจะกลับมาดูดีอีกครั้ง จะกลับมาสวยขึ้น มากลับมาดูดีขึ้นนะคะ ด้วยความที่หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูโดดเด่นนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากเลย เมื่อคุณสนใจที่จะดูแลตัวเองแล้วเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่จับตามองนะคะ ไม่ใช่แค่ความสวยงามเท่านั้นนะ ไม่ใช่แค่ความที่รูปลักษณ์ดีเท่านั้นนะ ความที่จิตใจคุณได้เติบโตขึ้นด้วยนะคะ ความงดงามเนี่ยมันได้ออกมาจากภายใน ทำให้คุณมีออร่าอะไรบางอย่างที่ส่งความสุขไปถึงคนรอบข้าง แล้วมันก็ดึงดูดคนดีๆเข้ามา จะมีคนเห็นความงดงามของคุณนะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ มีคนที่อยากจะมอบความรักให้คุณ มีคนที่อยากจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ถ้วยที่ Nine of Cups ยื่นมาให้เราเนี่ย เป็นได้ทั้งความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้งความรักแบบมิตรภาพเลย นอกจากจะมีคนมารักมาชอบเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะเป็นที่รักนะคะ เป็นที่ชื่นชมของเพื่อนๆ เป็นที่ชื่นชมของคนรอบๆข้างด้วย จะเนื้อหอมนั่นเองนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการรักษาการเยียวยา ความรักครั้งนี้เนี่ย ความรักที่จะเข้ามาในครั้งนี้ จะมาช่วยเยียวยาหัวใจเราด้วยนะคะ ถ้าคุณเคยเป็นคนที่บอบช้ำ หรือว่าเคยเสียใจในเรื่องความรักมามากแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาในครั้งนี้นะ เขาจะพยายามปลอบใจ พยายามรักษาเยียวยาให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่หมายถึงการเรียนรู้ด้วยนะคะ สำหรับความรักครั้งนี้จะเป็นอะไรที่มีการเรียนรู้ถึงการให้อภัย หรือพยายามปรับตัวเข้าหากัน หรือบางทีนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณเองเนี่ยจะได้เยียวยารักษาความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย ถ้าหากเขาเนี่ยเป็นคนที่บอบช้ำมาเหมือนกัน เป็นคนที่เคยเจ็บมาเหมือนกัน คุณทั้งคู่นะคะจะเป็นคนที่ได้แลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนถ้วยให้กัน เป็นความรู้สึกที่ผลัดกันเยียวยานะคะ ผลัดกันทำให้ความรู้สึกอีกฝ่ายเนี่ยได้รับการฟื้นฟูนะคะ การได้พบกับคนคนนี้เนี่ย การได้พบกันในครั้งนี้ของคุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นการเรียนรู้ที่จะรักยังไงไม่ให้เจ็บเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา จะเอาประสบการณ์จากที่เคยเรียนรู้ในครั้งแล้วมาปรับใช้นะคะ แล้วก็จะช่วยๆกันไป พยายามปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ แล้วก็พยายามพัฒนาชีวิตให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่พิเศษให้คุณค่ะ เป็นไพ่เซอร์ไพรส์นะคะ เป็นบทสรุปที่จะบอกว่าทำไมคุณถึงได้รับโอกาสนี้ หรือว่าต่อจากนี้นะคะคุณจะเป็นยังไง ซึ่งจะบอกกับเราในไพ่ Oracle ใบนี้นะคะ ไพ่คิซึเนะไฟฟ็อกของเรา มาดูกันค่ะว่าคุณจะได้ไพ่บทสรุปอะไรนะคะ ดูสิคะ ดอกไม้สีชมพูบานสะพรั่งเลยอ่ะ มันต้องเป็นความรักแน่ๆเลยนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรักทั้งนั้นเลยอ่ะ คุณได้ไพ่ Immortality นะคะ ความเป็นอมตะ นี่ก็คือต้นดอกท้อนะคะ ดอกท้อเนี่ยเป็นต้นไม้ที่สื่อถึงความมีอายุที่ยืนยาว สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รู้ไหมคะว่าหมายถึงอะไร หมายถึงความรักนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงการที่คุณมีโชคในความรักนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงกับไพ่ทาโร่ชุดนี้เลย แล้วเหตุผลใดก็เล่าที่คุณได้รับความรักนะคะ เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเคยเจออะไรมาเยอะมากนะคะ คุณผ่านอะไรมามาก ด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเนี่ยได้เรียนรู้ความรักมาเยอะมากนะคะ เจ็บมามาก แต่คุณเลือกที่จะให้อภัยในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่จมปลักอยู่กับอดีต คุณเลือกที่จะก้าวต่อไปนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ในตัวคุณนะคะ ได้ดึงดูดให้คนดีๆเข้ามา ทำให้เขาเนี่ยอยากจะดูแลคุณนะคะ ซึ่งเราอาจจะมองว่าเนี่ยอาจจะเป็นของขวัญอย่างหนึ่งก็ได้นะ ไพ่ Immortality เนี่ยเป็นเหมือนของขวัญนะคะ เป็นของขวัญที่คุณได้รับหลังจากที่ได้เรียนรู้มาเยอะแล้วนะคะ เจอมาเยอะแล้ว แล้วทีนี้ก็สมควรได้รับมันสักทีนะคะ แท้จริงแล้วนะคะ ไพ่ Justice เนี่ย เป็นไพ่ที่หมายถึงความยุติธรรมด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความยุติธรรม กรรมที่คุณทำมา สิ่งเหล่านี้เหมือนกับย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเหตุผลที่คุณได้รับโอกาสนี้นะคะ เป็นเพราะคุณสมควรได้รับแล้ว ควรที่จะได้พบกับความสุขสักทีนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้ความรักครั้งที่ผ่านมา ต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความรักของคุณแล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่เทพีอาทีนาไพ่ Justice ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกเทพีไอซิสหรือไพ่ The Star นะคะ มาดูกันว่าโอกาสดีๆที่คุณจะได้รับนั้นคืออะไร มาดูไพ่ของคุณกันนะคะ คุณได้ King of Wands The World แล้วก็ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ชุดนี้เนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การที่คุณเนี่ยได้พยายามทำอะไรมาอย่างยาวนานนะคะ ถ้าหากที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่พยายามมามากนะคะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนทุ่มเท คุณอาจจะทำงานแบบเหมือนไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ทำงานอย่างบ้าคลั่ง ต้องใช้คำว่าบ้าคลั่งเพราะว่าคุณเนี่ยอุทิศให้กับสิ่งที่คุณทำจริงๆนะ ผลของการที่คุณอุทิศให้กับการงานหรือว่าการเรียนนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการงาน การเรียนแล้วก็การที่ได้พัฒนาทักษะให้สูงยิ่งๆขึ้นไป คุณจะได้มีโอกาสได้รับหน้าที่หรือได้รับมอบหมายที่เขาเรียกว่า เป็นการใช้ความรู้ขั้นที่สูงขึ้นไปนะคะ มีแนวโน้มว่าจะได้รับตำแหน่งหรือหน้าที่ใหม่ที่ได้แสดงความสามารถมากกว่าเดิมนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยบางคนนะคะ อาจจะยอมแลกความสุขสบายส่วนตัวนะคะ ยอมทนลำบาก ทำในสิ่งที่ยากลำบากเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ไพ่ King of Wands เองเนี่ยก็บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ เพราะอย่างนี้แหละคุณถึงไม่ยอมหยุดที่เป้าหมายระยะสั้นๆ หรือว่าความสำเร็จสั้นๆเล็กน้อยนะคะ คุณมองตัวเองให้ไกล คุณมองตัวเองไว้ไกลมาก มองว่าตัวเองเนี่ยสักวันหนึ่งจะต้องสำเร็จในสิ่งที่หวังให้ได้ ไม่ว่าจะต้องพยายามแค่ไหนก็ตาม ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้คุณเนี่ยได้รับในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง แล้วทีนี้นะคะไพ่ Justice ไพ่ Justice เนี่ยบอกกับเราว่า สิ่งที่ได้ทำมาทั้งหมดนะคะ สิ่งที่คุณได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยมีคนเห็นนะ มีคนประเมินว่าคุณเนี่ยมีความสามารถจริงๆ ความสามารถของคุณนะคะจะถูกประเมินแบบตรงไปตรงมา ไม่มีเอ็นเอียงไม่มีเอียงข้าง ทำมาเท่าไหน ทำดีเท่าไหนได้เท่านั้นเลย คนที่ประเมินคุณหรือว่าให้คะแนนคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าคนที่กำลังจ้องมองดูคุณอยู่ จะเป็นคนเดียวหรือว่าเป็นกลุ่มคนหลายๆคนก็ได้นะคะ หรือใครก็ตามนะที่อยากจะสนับสนุน หรือถ้าหากไม่ใช่มนุษย์นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่สูงกว่านั้นได้ เป็นเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เช่นกันนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับนี้นะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่านั่นแหละอย่างที่เราบอกนะคะว่า ตำแหน่งหรือสถานะของคุณเนี่ยจะได้อัพสูงขึ้นไป อัพสูงขึ้นไปจากที่ที่เป็นอยู่ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของการงานเท่านั้นนะคะ การเรียนหรือว่าการพัฒนาทักษะ พัฒนา skill ของคุณด้วย จะได้อัปเกรดไปในเลเวลที่สูงขึ้นนะคะ ในระดับที่คุณเนี่ยสามารถ ต้องบอกว่าเป็นระดับ master หรือว่าผู้ถ่ายทอดได้เลย คนอื่นจะรู้นะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ เก่งจริงถึงได้ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่พิเศษให้คุณนะคะ เป็นไพ่เซอร์ไพรส์ซึ่งจะเป็นบทสรุปนะคะ บอกว่าทำไมคุณถึงได้รับโอกาสนี้หรือว่าต่อจากนี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงหลังจากที่ได้รับโอกาสนี้ ซึ่งจะบอกกับเราในไพ่ Oracle ใบนี้นะคะ คุณได้ไพ่อะไรมาดูกันค่ะ โอ้ Ritual and Offering เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพิธีกรรมนะคะ ไพ่ที่เกี่ยวกับพิธีกรรมหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการอธิษฐานนะคะ ซึ่งเนี่ยตรงกับ ตรงกับคอนเซปต์ของไพ่ The Star เลยนะคะ ที่พูดถึงการมีความหวัง การมีศรัทธา แล้วก็ แล้วก็เป็นไพ่ที่พูดถึงการอธิษฐานนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเคยมีการไปขอนะคะ อาจจะเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการอธิษฐานนะคะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยมีการจุดเทียนแล้วก็มีพิธีกรรมเกิดขึ้น คุณอาจจะไปขอในเรื่องของความสำเร็จนะคะ แล้วเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ประเมินแล้วว่า คุณเนี่ยสมควรจะได้รับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายาม มีความ มีความมุ่งมั่น มีความสามารถจริงๆ หรือถ้าหากไม่ใช่เรื่องของการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรามองว่าที่คุณได้รับโอกาสเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนที่คุณได้เดินทางมาในเส้นทางนี้เนี่ย คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนรอบข้างด้วย เป็นคนที่ช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ เป็นการที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางที่เดินมากับคุณด้วย สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันเป็นการส่งเสริมหรือว่าเกื้อกูลคนอื่น เขารู้นะคะ เขารู้ว่าคุณได้ทำอะไรดีๆไว้ แล้วเขาก็อยากจะสนับสนุน อยากจะเชียร์เรา ที่คุณได้ดีก็เพราะว่าความสามารถส่วนตัว ความสามารถของตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆคนรอบข้างให้การสนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราเห็นนะคะ ไพ่ Ritual and Offering เนี่ย มันคือการนำทางได้ด้วยนะ สิ่งที่คุณทำแล้วก็ความสำเร็จที่คุณได้รับเนี่ย มันจะกลายเป็น เหมือนกลายเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นเขาด้วยนะคะ จะมีคนชื่นชมแล้วก็ยกย่องคุณให้คุณเป็นเหมือน role model อะบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะ แบบนั้นเลย นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่ The Star ผู้ที่เลือกเทพีไอซิสนะคะ นี่ก็คือโอกาสที่คุณจะได้รับต่อจากนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกยังไง เข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกกันได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ แล้วพบกันในเนื้อหาถัดไปนะคะ บ๊ายบาย